สวัสดีครับ วิธีการเปลี่ยนถ่านรีโมท Xmax นะครับ จริงๆก็ ใช้อุปกรณ์นะครับ หนึ่งอันก็คือนี่ครับ เหรียญบาทนะครับ สังเกตตรงช่องนี้นะครับ ที่ด้านข้างนะครับของตัวรีโมทเนี่ยก็จะมีช่องอยู่ ถ้าเราฝืนแกะเองมันจะเหนื่อยนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเกิดเราใช้เหรียญบาทนะครับ ใส่เข้าไปตรงร่องพอดีนะครับ แล้วบิดครับ แค่นี้ครับเขาก็จะเด้งออกมาเองนะครับ เมื่อเด้งออกมาแล้วนะครับ ก็จะมีแผงวงจรกับปุ่มยางอยู่นะครับ เราใช้ด้าน นี้นะครับ ฐานก็จะอยู่อีกด้านหนึ่งนะครับ ตัวเนี้ย เราจะต้องใช้พวกเหล็กหรือปากกานะครับ ในการกดเขาขึ้นมา ถ้าเกิดใช้นิ้วเนี่ยมันจะยากนิดนึง นะครับ นะครับ หรือใช้ประแจปากแบนก็ได้นะครับ แต่นี้ผมใช้ปากกานะครับ ก็ตรงนี้ครับเอาปากกาจิกลงไปนะครับ เพื่อให้ฐานเขาเด้งออกมานะครับแค่นี้เอง เมื่อฐานออกมาแล้วนะครับ ตรงนี้เราไปซื้อเปลี่ยนได้นะครับ ก็จะเหมือนกับฐานรีโมทรถยนต์คลิปที่แล้วนะครับ รหัสเป็น ซี อาร์ สองศูนย์สามสอง นะครับ เป็นฐานสามโวลต์ ก็เราไม่เกินห้าสิบบาทนะครับ ในเซเว่นหรือว่าในโลตัสก็ได้นะครับ เมื่อซื้อมานะครับ ก็มาเปลี่ยนวิธีใส่เข้านะครับ ก็ง่ายๆ ตัวนี้จะไม่ได้เอาด้านนี้เข้ามารถยนต์นะครับ จะเป็นด้านนี้นะครับ นี่ครับ แล้วกดลงไป ก็คือใส่กลับเข้าไปนะครับ แล้วกด จะแน่นนิดนึงนะครับ เมื่อกี้ที่ผมเอาเขี่ยออกนะครับ ใช้ปากกาหรือเป็นประแจปากแบนเล็กๆก็ได้นะครับ ถ้ามี แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับ ก็ลอง จับแผงวงจรใส่ให้มันดีๆหน่อยนะครับ ก็คือไม่ให้เขาเลื่อนไปเลื่อนมา แล้วประกบกลับนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกับกุญแจรถยนต์นะครับ ก็คือ กด ตรงๆนะครับ ดังแก๊ปนี่ครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็แค่นี้นะครับ วิธีเปลี่ยนฐานของตัว Xmax นะครับ ยี่ห้ออื่นก็คล้ายๆกัน แต่วิธีการเปิดเฉยๆนะครับ ที่อาจจะเปลี่ยนไปในแต่ละยี่ห้อนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดใครชอบใจนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวจะหาวิธี ดูแลรถนะครับ อื่นๆมาเพิ่มเติมอีกนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ